มาเริ่มต้นกันด้วยการไปดูระดับน้ำนะคะ ที่จังหวัดนราธิวาสหลังจากมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ จังหวัดนราธิวาสระดับน้ำในสามลุ่มน้ำหลักยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังหลังในพื้นที่นั้นมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ ว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลภในอำเภอเมืองนราธิวาสและคณะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำหลังมีฝนตกต่อเนื่องสลับหนักเบา ประกอบกับสถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก มีผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ โดยจุดแรกที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำยักษ์กัง บ้านจูดแดง ปราวี ตำบลมะนางตายอ จุดที่สองสะพานบ้านปูเต๊ะ บ้านสวยปาลาตำบลมะนางตายอ อำเภอเมืองนราธิวาส ซึ่งเป็นสถานที่ดูระดับน้ำ เพื่อใช้ประเมินน้ำจะท่วมหรือไม่ ควบคู่ไปกับการตรวจสอบข้อมูลระดับน้ำ ที่จุดวัดลุ่มน้ำบางนารา สถานี เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม บ้านตันหยงมัด อำเภอระแงะ
นายอำเภอเมืองนราธิวาสกล่าวว่าขณะนี้ระดับน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติต่ำกว่าตลิ่งและสามารถรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกในระยะนี้ได้แต่ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์เนื่องจากว่าทั้งสองจุดนี้ไม่มีประตูระบายน้ำที่จะใช้ควบคุมปริมาณน้ำส่วนในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสพบว่ามีน้ำท่วมขังหลายจุดเนื่องจากการระบายน้ำค่อนข้างช้าเพราะมีการถมที่ดินสร้างบ้านกีดขวางทางน้ำมีขยะและสิ่งปฏิกูลอุดตันท่อระบายน้ำทางเทศบาลได้เร่งสูบน้ำเพื่อลดผลกระทบกับประชาชนโดยในพื้นที่ที่มีฝนสะสมมากจะอยู่ในอำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอตากใบและอำเภอเจาะไอร้องขณะนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชน
ด้านสถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสได้ประกาศลักษณะอากาศในช่วงนี้ในพื้นที่นั้นมีเมฆมากนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร สถานการณ์น้ำท่าในลุ่มน้ำสามสายหลักอยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยลุ่มน้ำสายบุรีระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ สี่ เมตร เก้าสิบสี่ เซนติเมตร ลุ่มน้ำนาราบางนาราระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่ง สอง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร และลุ่มน้ำโกลกระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ สี่ เมตร สิบห้า เซนติเมตรค่ะ